ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก ธันวาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย วันนี้ครับ พรายเกี้ยวสิบบุญ แบ่งปัน สามสี่ สามสี่ เจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง หกสอง ก็ แบ่งปัน แปดตัว เป็นแนวทางหลักสิบ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับบน ตัวเดียว ดับบนตัวเดียว เบ่งปันดับเก้า เบ่งปันดับเก้าตัวเดียวเนาะ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน ดับเก้าตัวเดียว ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผม เบ่งปันแนวทางหลักสิบตัวเดียวนะใบนี้ ท่านนี้ก็เบ่งปัน ตัวเดียวแปด แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตผ่านแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ใบนี้ครับผม หลักร้อยไพรเกี้ยว เบ่งปันแปดตัว สาม สี่แปด หนึ่งสองสี่ห้าหกนะ สามศูนย์แปดหนึ่งสองสี่ห้าหก เบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมเวียงพิงสิบบุญ เวียงพิงสิบบุญนะ เบ่งปันเก้า ศูนย์ หนึ่งสาม ห้าหก เจ็ดแปดนะ เบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณาขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทาง ที่เบ่งปันอย่างเร็วนะเวียงพิงนะ เวียงพิงเจ้าของแนวทาง ที่เบ่งปัน หลักหน่วยนะท่าน พรายเกี้ยว เบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันอีกแล้วนะพรายเกี้ยวนะ ท่านก็ เบ่งปันสองหก หนึ่งสามห้าเจ็ด แปดศูนย์นะ สองหกหนึ่งสามห้าเจ็ดแปดศูนย์ แปดตัวนะท่านเบ่งปันแปดตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารัก ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับพรายเกี้ยวอีกหนึ่งแนวทาง แต้ม สามตัวบนนะ แต้มรวมสามตัวบนแบ่งปันแต้ม ศูนย์ แต้มสอง แต้มห้าเต็มหก เต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มสามเต็มสี่นะ แบ่งปันแปดตัวแปดแต้มเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ สูตรสามตัวล่างตัวที่ สูตรสามตัวบน ตรองนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่นะท่าน ก็แบ่งปันสองแบ่งปันสองชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบนพรายเกี้ยว เบ่งปันแบบสามตัว สี่หกเก้า สี่หกเก้านะ เบ่งปันสี่เบ่งปันสามตัวให้พิจารณา พรายเกี้ยวสี่หกเก้า ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันแนวทาง วิ่ง ร้อยสิบหน่วย เบ่งปัน ศูนย์ เบ่งปันศูนย์เบ่งปันห้า เบ่งปันศูนย์เบ่งปันห้า เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์กับห้า แบ่งปันสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ หนูน้ำทิพย์น้ำสมาย สิบหน่วยล่าง ตัวเดียวเนาะ แบ่งปันศูนย์ แบ่งปันศูนย์ตัวเดียวนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันตัวเดียวศูนย์ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางวิ่ง ร้อยสิบหน่วยแบบสามตัวนะ ร้อยสิบหน่วยแบบสามตัว อดีตผ่านนะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองและก็สี่นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ร้อยสิบหน่วย ก็ขอบคุณแนวทางจริงๆที่ ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วย สิบหน่วยล่างแบบสามตัววิ่ง เก้าหนึ่งสามนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าหนึ่งแล้วก็สาม แบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ เด่นล่างแบบสามตัว อีกหนึ่งแนวทางนะ สองห้าเจ็ด สองห้าเจ็ดนะ อดีตผ่านนะอดีตสรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็สองห้าเจ็ดแบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ดับบน ดับบนตัวเดียวเนาะ ใบนี้ก็ใบนี้ก็แบ่งปันดับศูนย์นะ ดับศูนย์ตัวเดียวเนาะ อดีตก็ดับผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็ดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์ให้พิจารณา ดับรอสอนอนะดับรอสอนอ บนนะขอบคุณมากจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสิบหน่วยบน พรายเเก้วเบ่งปานาท่าน หลักสิบแปดศูนย์หนึ่งหกสองสามเก้าห้า หลักหน่วยแปดศูนย์หนึ่งหกสองสามเก้าห้านะ จับคู่เอาเองนะจับคู่เอาเองเนาะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันทันบนตรง เคปหน้าจอได้หลักร้อยสิบหน่วยแล้วก็เต็มร้อยสิบหน่วยแล้วก็เต็มสิบหน่วย ก็แบ่งปันคัดแล้วเหลือชุดเดียว หกสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่งนะท่าน ก็คัดหลักร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยรวมคัดแล้วเหลือคู่เดียว หกสี่หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง หกสี่หนึ่งชอบหกสี่หนึ่ง ขอบคุณจริงๆข้อมูลเนี่ยเคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชม เคปหน้าจอได้เนาะ ใบนี้ครับแต้มสองตัวโบนนะท่านผู้ชม แบ่งปันแต้มสาม แต้มห้า แต้มแปดแต้มเก้า แต้มศูนย์แต้มสองแต้มสี่แต้มเจ็ดนะ แบ่งปันเป็ดตัว เป็ดแต้ม แบ่งปันเป็ดตัวเป็ดแต้มให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผม Thor-tae เบ่งปันเก้ากับแปด เก้าสี่เก้าหนึ่งแปดสี่แปดหนึ่ง แปดเก้าสี่หนึ่งแปดหนึ่งนะทอตี ทอตีเจ้าเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่ล่าง เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งจับคู่เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะรวมเก้าชุด รวมเก้าชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมท่านนี้ ขวน ขวนแบ่งปันชุดเต็มล่างให้พิจารณา อีกหนึ่งแนวทางนะ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด สองหก สามห้า สามศูนย์ ศูนย์หก หนึ่งห้า สี่เก้า สองหนึ่ง สองเก้า สี่เจ็ด ห้าหก หนึ่งศูนย์นะ แบ่งปันรวม สิบหก ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักเอ้ยคลิปนี้ก็ เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม